ได้ครับผมเดี๋ยววัยรุ่นมาก็ให้วัยรุ่น ห้าม ตั้งไว้เนี่ย
ไม่ พอเวลาหน้าฝนเราก็ยกขึ้นเลยยาย
ได้
เพราะว่าหน้าแหลงก็ได้หนังเล่
เออ
ตามนี้จ้า
แก้วนี้แก้วนู้น
ตรงไหนร่มบ้าง
ตั้งไว้ตามนี้นะเดี๋ยววันที่10เดี๋ยวเด็กนักเรียนมาเยอะ ได้ช่วยกันได้ช่วยนี่เด็กนักเรียนได้มาช่วยทำกันเลยช่วยพัฒนากัน
ไม่แต่ว่า
ครับ
ชื่อภาษาท้องถิ่นก็เรียกหญ้าช้องนางคลี่
ตัดเองเลยแหละบางคืนถ้าข้าวลึกบางคืนก็ไม่ข้าว
ไปนู้นสักจุดไปนู้นสัก
ภาษาท้องถิ่น
เป็นบางคืนอยู่ดิ
จุด ตรงนั้นสักจุด
ทำที่ไม่ได้ทำแฟนที่อ่ะ ยายอดก็ยอดส้มทำเอง
แต่เด็กๆนี่ผมกลัวนะไม่ค่อยอยากเข้าใกล้มันนะ
วันนี้เป็นไม่
เขาบอกคัน
ถ้ายุแกยอดแล้ว ทำเองทำใบกล้วยทำวามั่งเปลือกสับรถมั่ง นี่เปลวใบส้มควายมาแช่อยู่
เช้าๆดอกกำลังสดชื่น
และเป็นที่เพาะพันธุ์ปลาอย่างดีนะปลาจะชอบอาศัย
ตัดเองข้าว
ช่วยหมดแล้วครับไป
ไม่รอดได้เดินได้รอดเลยอาจารย์
ยาวเป็นกิโลไล่กิโลเดินดูหมด
เดินได้รอดไปถึงนู่นเลยเลยรอดไปร้านนู่นเลยครับผม ได้รอดเลยค่ะ
เดี๋ยวไม่ไปผลส่วนกันไม่ใช่มีใช่ไหม